ไคโดนั้นโอกาสที่เขาจะรอดตายนะครับหรือว่าจะตายในศึกสงครามครั้งนี้มันมากน้อยมากแค่ไหนคลิปนี้นะครับเรามาพูดจัดเต็มกับประเด็นนี้กันเลยดีกว่าสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับผมขอมาพูดเกี่ยวกับศัตรูตัวสำคัญเลยนะของลูฟี่บ้างดีกว่านะครับหลังจากที่เรานั้นก็พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของกลุ่มหมวกฟางลูฟี่มาได้สักพักใหญ่และในช่วงที่ผ่านมาวันนี้เรามาพูดถึงศัตรูของเขาอย่างไคโดดีกว่านะครับว่าโอกาสที่เขานั้นจะรอดชีวิตนะครับหรือว่าจะตายนะครับหลังศึกสงครามครั้งนี้มีมากน้อยมากแค่ไหนเพราะดูจากสถานการณ์ล่าสุดนะครับจากการที่มีการเกริ่นเกริ่นไว้ว่าไคโดนั้นกำลังจะหมดเรี่ยวหมดแรงแล้วจะหมดพละกำลังในการต่อสู้แล้วนะครับมันใกล้จะถึงจุดจบแล้วแหละของภาคนี้แต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือนะครับไคโดนั้นแกเนี่ยจะรอดตายหรือไม่ feel แบบว่าแพ้ลูฟี่ไปอะไรประมาณแบบนี้แล้วถูกรัฐบาลโลกจับตัวไปหรือว่าพี่แกนั้นจะต้องถึงคราวนะครับที่จะต้องตายแล้วล่ะในศึกสงครามครั้งนี้นะครับในคลิปนี้เราจะมาลองวิเคราะห์กันดูนะครับซึ่งแน่นอนเดี๋ยวจะพูดได้แบบจะหนักจะเต็มในทุกหลายแง่มุมนะครับแล้วก็มีอ้างอิงด้วยนิดนึงละกันเนาะและเหมือนเดิมหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับฝากไว้ด้วยละกันช่วงนี้นะครับจะลงคลิปถี่แล้วก็บ่อยนะครับก็ฝากกดติดตามเอาไว้นะและกดกระดิ่งด้วยจะได้แจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆก็แน่นอนแหละครับว่าศึกสงครามครั้งนี้นะครับยังไม่รู้บทสรุปว่าใครนั้นจะเป็นฝ่ายแพ้หรือว่าฝ่ายชนะแต่แน่นอนนะครับเราดูการ์ตูนเนี่ยเนาะยังไงนะครับคนที่จะชนะก็คงจะต้องเป็นพระเอกของเรื่องอย่างลูฟี่นะครับอุตส่าห์ปลุกเกียร์ห้านะครับพลังผลปีศาจตื่นมาได้แล้วจะมาแพ้ไคโดก็กระไรอยู่ใช่ไหมแหละครับและดูเหมือนว่าไคโดนั้นก็จะถูกตาต้องใจในตัวของลูฟี่ซะเหลือเกินนะครับศัตรูที่เขานั้นตามหามาอย่างยาวนานก็น่าจะโดนใจไคโดสุดๆแล้วล่ะกับการต่อสู้ครั้งนี้นะครับเพราะว่าพี่แกนั้นนะครับก็คืออยากจะต่อสู้ให้มันเป็นตำนานสุดๆเลยจึงทำให้นะครับการต่อสู้ครั้งนี้ยังไงก็เป็นตำนานของโลกวันพีชไปแน่นอนในอนาคตก็คือพูดกันต่อๆกันแต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือนะครับสรุปแล้วไคโดนั้นจะรอดหรือว่าจะตายนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์แบบจัดเต็มกันเนาะอย่างแรกเลยนะครับเราต้องพูดถึง mindset ของตัวละครของเรื่องก่อนละกันเนาะอย่าง mindset ของไคโดนั้นนะครับจะแตกต่างหรือว่าคนละขั้วกับลูฟี่เลยไคโดนั้นนะครับเพียงแค่สร้างแมตช์การต่อสู้นะครับที่มันยิ่งใหญ่อลังการและตายอย่างสมเกียรตินะครับไคโดเนี่ยก็คือชอบในแนวทางนี้มากๆคือเอาง่ายๆนะครับหากใครที่มีการต่อสู้นะครับและตายอย่างสมเกียรติไคโดนั้นจะนับถือคนคนนั้นมากๆเลยนะครับมาอย่างเช่นนะครับที่เรารู้กันดีโคสกิโอเด้งอย่างนี้ที่ถึงแม้นะครับว่านะครับโอเด้งจะตายไปแล้วนะครับแต่ไคโดนั้นนะครับก็ยังนึกถึงหวนถึงนะครับในตัวของโอเด้งมาโดยตลอดเลยก็เรียกได้ว่านะครับการตายของโอเด้งนั้นมันตราตรึงใจนะครับในตัวของไคโดและไคโดคิดว่าการตายแบบนี้แหละเป็นการตายนะครับที่โคตรจะมีเกียรติสุดๆเลยนะครับในแบบว่าฐานะของไคโดและกันนะครับหรือใน mindset ของไคโดหรือแม้การตายของหนวดขาวนะครับก็ดูเหมือนว่านะครับจะเป็นการตายที่มีเกียรติสำหรับไคโดด้วยอันนี้ก็คือ mindset หลักๆของตัวละครอย่างไคโดหรือเอาง่ายๆนะครับล่าสุดไม่นานเนี่ยในตอนที่หนึ่งร้ อยสี่สิบห้า นะครับก็ดูเหมือนว่าไคโดนั้นนะครับก็พูดกับลูฟี่ก็คือตอนที่ลูฟี่นั้นหมดเรี่ยวหมดแรงนะครับจากร่างเกียร์ห้านะครับไคโดก็บอกกับลูฟี่เลยแหละครับว่าว่าจงวางใจไว้เถอะแล้วตายไปเถอะนะครับเดี๋ยวก็คงมีใครสักคนนี่แหละคอยเล่าขานเกี่ยวกับการต่อสู้ของพวกแกเองนะครับนี่มันก็เป็นการยืนยันชัดเจนเลยครับว่า mindset ของไคโดนั้นเพียงแค่ต่อสู้โหดๆต่อสู้นะครับระดับตำนานให้คนเล่าขานเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเขานั้นก็สามารถตายได้แบบว่านอนตายตาหลับเลยนะครับนี่แหละเป็น mindset ส่วนหนึ่งนะครับของไคโดซึ่งแน่นอนมันขั้วตรงข้ามกับลูฟี่นะครับโดยลูฟี่เนี่ยพี่แกก็อีกฝั่งหนึ่งเลยเขาเป็นคนหนึ่งนะครับที่ไม่คิดว่าตนเองนั้นจะตายเขาบอกเลยแหละครับว่าหากเขาตายไปนะครับก็ไร้ค่านะครับเขานั้นต้องอยู่สิเขาต้องอยู่นะครับในการสานฝันของตนเองซึ่งสองคนเนี่ยมันจะมีขั้วคนละขั้วกันใช่ไหมทางด้าน mindset นะครับสรุปง่ายๆเลยก็คือไคโดนั้นเพียงแค่แบบว่ามีการต่อสู้ดีๆและเขาตายไปนะครับเท่านั้นก็มีเกียรติสำหรับเขามากๆแล้วแต่ลูฟี่นั้นนะครับเขาต้องมีชีวิตอยู่ต่อสิและเขานั้นต้องรอดนะครับและเขานั้นนะครับไม่มีวันที่จะต้องตายเด็ดขาดโอเคอธิบายส่วนก่อนหน้านี้นานหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกลัวไม่เข้าใจกันนะครับว่า mindset ตัวละครนั้นเนี่ยแต่ละตัวนั้นมี mindset อย่างไรเพราะว่านะครับส่วนนี้จะเป็นส่วนสำคัญของเรื่องด้วยนะครับก็คืออย่างแรกเลยนะครับตัวละครอย่างลูฟี่นั้นที่เป็นพระเอกของเรื่องนะครับก็คือจริงๆก่อนหน้าเนี่ยอาจารย์โอดะนะครับแกก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้แหละครับว่าลูฟี่นั้นนะครับก็ feel แบบว่าพี่แกนั้นเนี่ยจะไม่ฆ่าตัวละครตัวไหนนะครับก็คือเป็นการต่อสู้กันเอาแค่แพ้ชนะเท่านั้นนะครับเราเห็นได้จากศัตรูของลูฟี่ก่อนหน้านี้นะครับที่เราเห็นมาทั้งหมดเลยนะครับลูฟี่นั้นไม่ฆ่าศัตรูของตนเองสักคนเลยนะครับก็คืออย่างเช่นอ่ะง่ายๆล่าสุดก็โดฟามิงโกอย่างนี้คาตาคุริอย่างนี้หรือใครก็แล้วแต่นะครับที่เป็นศัตรูกับลูฟี่นะครับลูฟี่นั้นนะครับก็จะไม่ฆ่าเลยนะครับจึงทำให้นะครับโดยส่วนตัวผมเชื่อว่ายังไงกิมมิกนี้นะครับก็คงจะต้องอยู่ต่อไปนะครับไคโดนั้นก็คงจะไม่ได้ตายนะครับด้วยน้ำมือของลูฟี่แน่นอนในอนาคตนะครับแต่นะครับการต่อสู้ครั้งนี้มันต้องมีผลแพ้ชนะอยู่แล้วนะครับและแน่นอนนะครับด้วย step พระเอกนะครับยังไงพระเอกก็ต้องเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะเท่ากับว่านะครับการต่อสู้ครั้งนี้ไคโดนั้นก็น่าจะแพ้ในตัวของลูฟี่ละหนึ่งและไคโดนั้นนะครับก็จะไม่ถูกนะครับลูฟี่ฆ่าตายแล้วอีกหนึ่งอย่างนะครับอ่ะประเด็นนี้เคลียร์ไปก่อนนะหนึ่ง step แต่ก็ใช่ว่านะครับโอกาสที่ไคโดนั้นจะไม่ตายเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเลยนะถึงแม้ว่าไคโดนั้นจะเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกก็ตามทีนะครับแต่หลังจากการที่ต่อสู้กับลูฟี่ผมเชื่อว่าพลังของไคโดนั้นก็คงจะหมดประหลอดนะครับของจริงจริงๆจังๆและเพราะจากการปูบทมานะครับอย่างเช่นยามาโตะบอกว่านะครับทางด้านของไคโดนั้นกำลังจะหมดแรงแล้วนะไม่สามารถจะพยุงเกาะได้แล้วนะก็คือนะครับการต่อสู้ครั้งนี้ไคโดคงหมดก๊อกจริงๆแต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่อาจจะเป็นหนทางเดียวนะครับที่จะทำให้ไคโดนั้นอาจจะต้องตายนะครับก็คือการที่ไคโดนั้นถูกแย่งชิงพลังผลปีศาจหรือเปล่าในอนาคตนะครับคือ feel แบบว่าแพ้นะครับทางด้านของลูฟี่ไปและถูกแย่งชิงพลังผลปีศาจซึ่งแน่นอนใครกันล่ะที่จะมาแย่งชิงพลังผลปีศาจคนอื่นใครกันล่ะที่ชอบแย่งชิง ก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับไอ้เจ้าหนวดดำนี่แหละครับเพราะอะไรเพราะก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าหนวดดำนั้นนะครับจะมีแผนการบางสิ่งบางอย่างนะครับซึ่งแน่นอนโอกาสมันก็มีความเป็นไปได้อยู่แล้วถ้าหนวดดำนั้นพี่แกนะครับจะมาที่นี่นะครับมาที่วาโนะนะครับและปัจจุบันนี้นะครับหนวดดำเนี่ยก็มีสองสุดยอดพลังผลปีศาจใช่ไหมอย่างสายพารามิเซียนะครับอย่างผลกุระกุระหรือสายโรเกียนะครับอย่างผลยามิยามิอาจจะเพิ่มพลังผลปีศาจอีกสักผลหนึ่งที่เป็นสายโซออนนะครับผมว่าไอ้พลังผลปีศาจของไคโดนี่แหละเป็นพันสัตว์มายามันดูจะเหมาะสมนะครับกับตัวหนวดดำสุดๆเลยนะครับเพราะก็ดูเหมือนว่านะครับทางด้านของหนวดดำนั้นเป็นคนที่ชอบสะสมนะครับพลังผลปีศาจแกร่งๆในเรื่องและแน่นอนนะครับก่อนหน้านี้พี่แกเคยเกือบได้รับโอกาสนะครับในการที่จะสามารถแย่งชิงนะครับพลังผลปีศาจนะครับของมัลโก้ไปได้แล้วนะก่อนหน้านี้แต่พี่แกไม่เอาเท่ากับว่าจริงๆแล้วพี่แกนะอาจจะเล็งพลังผลปีศาจนะครับที่แกร่งกว่ามัลโก้ก็เป็นไปได้นะครับโอเคหลายคนจะบอกว่าก็มัลโก้นั้นเนี่ยมันฆ่าไม่ตายนกฟีนิกซ์มันกลับมาฟื้นขึ้นมาใหม่ได้แต่ผมเชื่อว่ามันก็ต้องมีวิธีแหละในการจัดการแย่งชิงพลังผลปีศาจของมัลโก้นะครับบอกว่ามันต้องมีวิธีนั่นแหละระดับหนวดดำนั้นนะครับมันสามารถทำได้อยู่แล้วเพียงแค่ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในเป้าหมายนะครับของทางด้านของหนวดดำเท่านั้นกับพลังผลปีศาจของมัลโก้และนะครับการที่มัลโก้นั้นอยู่ในศึกโอนิงาชิมะครั้งนี้ด้วยนะครับผมว่ามันส่วนที่สำคัญด้วยนะหากหนวดดำจะปรากฏตัวขึ้นในครั้งนี้นะครับอาจจะเป็นการเสริมไฟแค้นนะครับให้กับมัลโก้อีกก็ได้และอาจจะทำให้มัลโก้นั้นกลับมามีบทบาทอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับหากหนวดดำปรากฏตัวขึ้นนะครับในสงครามครั้งนี้อ่ะเดี๋ยวผมสรุปเลยละกันถ้าสมมุตินะประเด็นนะถ้าไม่มีใครมาสอใส่เกือกนะครับหรือว่ามายุ่งกับการต่อสู้ครั้งนี้ผมเชื่อว่าไคโดนั้นไม่ตายแต่ว่าจะต้องแพ้ให้กับลูฟี่แต่อาจจะถูกรัฐบาลโลกจับตัวไปอีกก็เป็นไปได้นะครับแต่นะครับหากจับตัวไปมันก็เข้าอีหลอบเดิมนี่ก่อนหน้านี้ก็จับตัวไปไคโดก็แหกมาเหมือนเดิมในเมื่อไม่สามารถฆ่าไคโดได้แต่อีกประเด็นหนึ่งถ้าไคโดตายในสงครามครั้งนี้นะครับผมเชื่อว่าคนที่จะสามารถจัดการไคโดได้ก็คงจะหนีไม่พ้นทางด้านของหนวดดำนะครับเพราะคนอื่นในศึกครั้งนี้ไม่มีใครนะครับที่จะมีความสามารถมากเพียงพอที่จะสามารถจัดการนะครับไคโดได้ทางด้านบิ๊กมัมหรอเชื่อว่าบิ๊กมัมนั้นนะครับยังมีความเอ็นดูเอ็นดูน้องไคโดอยู่นะครับบิ๊กมัมนั้นคงจะไม่จัดการไคโดหรอกหรือได้แบบว่าเฮ้ยรัฐบาลโลกไง ซี พี ศูนย์ ที่เหลือล็อบลุจิอะไรเงี้ยเพราะว่าล็อบลุจิไม่มีความสามารถมากเพียงพอหรอกในการที่จะจัดการนะครับทางด้านของไคโดได้นะครับแล้วก็ประเด็นลูฟี่ที่ผมพูดไปว่าลูฟี่นั้นนะครับโดยแบบว่ากิมมิคตัวละครแล้วเขาก็จะไม่จัดการไคโดนะครับเหมือนที่ผมบอกไปนะครับจึงทำให้นะครับมันก็จะมีแค่สอง way สองแนวทางนี้เท่านั้นแต่ถ้าถามผมนะแนวทางไหนนะครับมีโอกาสมากที่สุดโดยส่วนตัวผมเชื่อว่าแนวทางที่ไคโดจะตายมีโอกาสมากที่สุดซึ่งหากถามผมว่าทำไมผมถึงคิดแบบนั้นนะครับเพราะอย่างแรกเลยนะครับว่าศึกการต่อสู้กันระหว่างลูฟี่กับไคโดถ้าเกิดการแพ้ชนะจริงๆแล้วมันก็เหมือนเป็นการเคลียร์และการต่อสู้กันนะครับระหว่างลูฟี่กับไคโดอนาคตอาจารย์โอดานั้นก็ไม่น่าจะเขียนนะครับการต่อสู้ของสองคนนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับคือมันจะซ้ำมุกเดิมอะไรอย่างนี้และแน่นอนนะครับหลายคนอาจจะบอกว่าก็อนาคตการต่อสู้กันระหว่างสองคนนี้ก็ไม่ต้องเขียนให้ประกบต่อสู้กันก็ได้นี่มันไม่ได้ไงครับเพราะว่าในอนาคตในตอนท้ายๆนะครับยังไงก็แล้วแต่เนี่ยลูฟี่ก็ต้องแย่งชิงสมบัติล้ำค่าไคโดก็ต้องไปอยู่ดี ผมว่าการที่จะจบตำนานของไคโดในศึกครั้งนี้เนี่ยมันก็โอกาสเหมาะเหม็งแล้วและตัวละครตัวนี้ก็มีการปูไว้เหลือเกินนะครับว่าพี่แกนั้นอยากจะตายนะครับแต่ตายไม่ได้หากเขานั้นแพ้ต่อลูฟี่อย่างมีเกียรติอย่างสมศักดิ์ศรีผมว่าเขายอมรับนะครับในจุดนี้ได้แน่นอนนะครับส่วนประเด็นที่ว่าอาจจะถูกคนอื่นนั้นมาลอบนะครับแย่งชิงนะครับพลังผลปีศาจของตัวเองหรือมาฆ่าไคโดผมว่าจุดนั้นไคโดก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วนะครับมันก็เหมือนกับอาจจะคิดว่าเป็นเวรกรรมของตัวเองก็ได้ที่ก่อนหน้านี้นะครับเคยทำไว้กับโอเด้งนะครับมันก็เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วและเพื่อนๆนะครับมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นนี้คิดว่าไคโดนั้นจะรอดตายหรือว่าจะตายนะครับก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับข้างล่างนี้ได้เลยนะครับก็อย่างที่ผมพูดไปในหลายๆ ครั้งและก็ในหลายๆคลิปแหละครับว่าการที่เราแบบว่ามาพูดกันว่าเอ้ยเดี๋ยวไคโดจะรอดไคโดจะตายผิดไหมไม่ได้เป็นความผิดอะไรเลยเพราะว่านะครับมันก็เป็นความคิดเห็นของแต่ละคนนะครับอย่างเนี่ยถ้าใครคอมเมนต์มาข้างล่างนี้และไม่ได้มีความเห็นเดียวกับผมที่แบบว่าเอ้ยไคโดต้องตายนะก็ถามว่าผิดไหมไม่ได้ผิดนะผมก็ไม่ตอบว่าด้วยเพราะว่าแต่ละคนนั้นก็มีความคิดเห็นของตนเองไม่อย่างนั้นนะครับถ้ามันมีความเห็นแนวเดียวกันหมดนะครับก็ไม่ใช่ประชาธิปไตยแล้วถูกไหมเลยครับก็สามารถคอมเมนต์จัดหนักจัดเต็มได้เพียงแค่ว่านะครับอยู่ในกรอบและกันกรอบที่ผมหมายถึงก็คืออย่าไปด่าคนอื่นอย่าไปว่าคนอื่นแค่นั้นเองนะครับใส่เหตุผลของตัวเองมาที่คิดว่าไคโดนั้นควรรอดหรือว่าควรตายนะครับอ่ะก็เราสามารถใส่มาได้เลยและเหมือนเดิมนะครับหากใครอยากจะรับชมอะไรนะครับจะเป็นคลิปวิเคราะห์แบบนี้ประวัติตัวละครก็สามารถคอมเมนต์มาได้ประวัติตัวละครนั้นอาจจะไปทำกลุ่มโจรสลัดของไคโดนะครับเพราะว่ากลุ่มนี้ก็ใกล้จะจบแล้วแหละสำหรับภาคนี้ก็มีโอกาสได้ทำในหลายๆตัวละครเลยก็ขอให้เฝ้ารอในการรับชมแล้วกันนะครับตอนนี้จริงๆเนี่ยทำไปแล้วหลายตัวละครนะแต่แค่ยังไม่ปล่อยมานะครับเพราะว่ารอข้อมูลอื่นนะครับมาเสริมนะครับสำหรับคลิปต่อนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันและเหมือนเดิมหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ